สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรเอ่ยจาก <coughs> จากสวนคหปติรัตนะนะครับอยู่ลพบุรี <coughs> วันนี้มาแชร์เรื่อง มาแชร์กับ เพื่อนๆเรื่อง การชำกิ่งทองอุไรครับทองอุไร <laughs> ทองอุไรครับ กิ่งทองอุไรเนี่ย อันนี้ถุงที่ชำไว้รอบที่แล้วนะครับเริ่มออกต้นแล้ว <laughs> วันนี้ก็เลยจะมาเสนอ แชร์เพื่อนๆไว้ว่าการชำกิ่งทองอุไรเนี่ยถ้า เพื่อนใครอยากปลูกต้นทองอุไรเนาะดอกที่มันเป็นดอกสีเหลืองๆมันสวยแล้วมันก็จะทนแรงด้วยในระดับหนึ่งบางทีเราปลูกทำเป็นแนวรั้วปลูก หน้าบ้านหรือปลูก ปลูกประดับ บ้านอะไรพวกเนี้ย เราก็สามารถขอจากเพื่อนบ้านหรือขอใครเข้ามาก็ได้ครับกิ่งเล็กๆเนี่ยกิ่งประมาณนี้ครับ เนาะกิ่งอย่างเงี้ยเวลาเขาตัดทิ้งเนี่ยเราก็ไปขอเข้ามาได้ เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ไปขอเข้ามา <laughs> เพราะว่าเขาไม่ห่วงอยู่แล้วเพราะว่ากิ่งมันมันยิ่งตัดยิ่งแตกไอ้พวกเนี้ยเนาะตัดเสร็จแล้วเราก็มาชำเอาวันนี้เราก็มา มาแชร์เรื่องการชำกิ่งทองอุไรแล้วกันของผมเนี่ยจะชำไว้ ไว้เยอะนะ ชุดแรกเนี่ย ชำไว้สองร้อยต้นแล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะชำเพิ่มอีกประมาณอีกร้อยต้น ถามว่าเราชำไว้ทำอะไรพอดีของผมเนี่ยของผมดีผมทำสวนโกโก้ สวนโกโก้แล้วก็ผมจะทำเป็นเชิงสวนเกษตรอินทรีย์เนาะคราวนี้พื้นที่ข้างๆเนี่ยพื้นที่ข้างๆบ้านเราเนี่ย ข้างสวนเราเนี่ยเขาจะทำเป็นไร่ข้าวโพด ไร่อ้อยคราวนี้เราก็เลยทำ คิดว่าปกติอ่ะผมจะปลูกกล้วยเป็นแนวกำบัง กำบังข้างที่ คราวนี้ปัญหาคือการปลูกกล้วยเนี่ยสี่ปีเนี่ยเราจะต้อง เราก็ต้องโละทีแล้วก็ปลูกใหม่เพราะว่าปกติกล้วยน้ำว้าเราปลูกเนี่ยประมาณสี่ปีโคนก็จะลอยแล้วเต็มที่แล้วมันก็จะไม่ได้เครือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นพืชล้มลุก คราวนี้เราก็เลยมามองตัวอื่นพอดีวันนั้นนั่งดูหน้าบ้านพอดีปลูกทองอุไรไว้ เราก็สังเกตอยู่ประมาณปีแล้วเอ้ยมันก็ทนแรงนี่หว่าทนแรงเราเป็นพุ่มเพราะฉะนั้นเราก็เลยผมก็เลยคิดว่า เรามา เราก็เลยเอาทองอุไรเอามาปลูก ปลูกเอ่อเป็นแนวแนวกำแพง เรียกแนวกำแพงกันยาแล้วกันเนาะ แนวกำแพงกันยาทั้งซ้ายทั้งขวาตลอดสวนของเราเลยตอนนี้สวนของผมเนี่ย แนวที่ปลูกโกโก้เนี่ยก็อยู่ประมาณสามร้อยเมตรเนาะสามร้อยเมตรเราก็จะปลูกประมาณ ประมาณ สามร้อยเมตรเนี่ยสามร้อยเมตรเราก็จะปลูกประมาณเมตรครึ่งอาจจะประมาณห่างเดี๋ยวดูก่อนอีกทีอาจจะประมาณ เมตรครึ่งหรือเมตรหนึ่งหรืออาจจะสองเมตร เนาะแล้วเราคอยใส่ใส่เพิ่มเอาก็คือเวลามันโตปุ๊บมันก็จะเป็นกำแพงให้เราเลย เนาะกำแพงก็เราก็ control แค่ความสูงอย่างเดียว แล้วก็ก็จะได้เรื่องสีสันด้วยสีสัน เป็นอีกอย่างเป็นแหล่งอาหารของนกนกตัวเล็กๆนกกระจิบอะไรพวกเนี้ยไปกินน้ำหวานแล้วก็เป็นผึ้งเนาะแล้วก็ส่วนแต่ส่วนเราที่เราจะได้จากทองอุไรเนี่ยต้นทองอุไรคือแนวกำแพงป้องกันแนวยาเป็นกำแพงป้องกันให้เราเวลาเขาฉีดยาอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ปลิวมาโดนมาโดนต้นโกโก้เราเพราะโกโก้ของเราที่เราจะปลูกเนี่ยเราตั้งใจทำเป็นแนวอินทรีย์เลยเนาะเพราะถ้าเกิดเราปลูกโกโก้เป็นแนวอินทรีย์เนี่ยมันก็จะได้ ได้เวลาเก็บผลผลิตเนี่ยราคามันจะได้สูงนะสูงอีกประมาณเกือบ เกือบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอย่างเช่น ของโกโก้ไทยเนี่ยเขาจะรับอยู่ที่ประมาณ แปดบาทถึงสิบบาทพอเราถ้าเกิดเราทำเป็นแนวอินทรีย์เป็นโกโก้อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทเนาะเราก็ มันก็คุ้มนะผมก็เลย ใช้ต้นทองอะไรเนี่ยเป็นแนวกำแพงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยคราวนี้ดินที่ อันนี้ดินที่เราทำไว้เนาะ ใส่ถุง เราก็ไปหาซื้อถุงตามตลาดมานั่นแหละมันมีพวกร้านเกษตรภัณฑ์นะเนาะถุงชำเล็กๆอ่ะ แล้วก็ส่วนดินเนี่ยถ้าเราใครใครมีดินถ้าเกิดสมมติว่าเราชำเยอะๆเนี่ยเราก็ไปซื้ออะไรนะ อ่าแกบดิบก็ได้ไอ้แกบดิบแกบดิบแกบดำแล้วก็ขุยมะพร้าวเอามาผสมได้ผสมกันแล้วอาจจะเอาขี้วัว ซื้อขี้วัวเก่ามาหรืออาจจะซื้อดินถุงมาผสมก็ได้เพราะจุดประสงค์เรามันแค่ชำไม่เฉยเพราะชำมันเป็นต้นปุ๊บเราก็เอาไปปลูกเนาะมันก็ประมาณอย่างอันเนี้ย ชำประมาณสองอาทิตย์เองติดติดติดต้นแล้วครับดูสิ ติดยอดแล้ว เห็นไหมติดยอดแล้วครับ เนาะชำไม่มีอะไรนะเราก็แค่พอผสมดินเสร็จเราก็กรอกใส่ถุง เนาะกรอกใส่ถุงแล้วก็พอเต็มปุ๊บเราก็เรียง เรียงบังคับให้มันให้มันอยู่ใน ให้เป็นแถวเป็นแนวไปเนาะเราจะปลูกเท่าไหร่แล้วก็ หาต้นหานับจำนวนถุงแล้วก็หากิ่งพันธุ์มา ส่วนส่วนกิ่งพันธุ์พอเราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย กิ่งพันธุ์ได้หมดครับทั้งกิ่งเล็กกิ่งใหญ่เนาะยาวก็ประมาณสัก คืบกว่าๆก็ได้ อย่างอย่างอย่างต้นเนี้ยแค่แค่คืบกว่าๆเนาะ หรือก็ดูเอาประมาณเราอยากได้ตาประมาณสองสองสามตาเราก็ไว้ขึ้นไปสองสามตาเนาะแล้วที่เหลือก็เสียบเสียบก็ประมาณสักสองนิ้ว ก็แล้วแล้วแต่ละกันครับอันนี้เราแล้วแต่ความชอบเนาะ แล้วก็ส่วนถามมาทำยังไง เราก็ใช้แช่ได้กิ่งมาพันเสร็จเราได้กิ่งพันมาเสร็จเราก็แช่แช่น้ำ คราวนี้ไอสารสารเร่งรากเนี่ยมันมีมีสองแบบเนาะ ถ้าเอาง่ายๆเลยไปซื้อวิทยาศาสตร์มา บี หนึ่ง อันนี้ก็ขวดประมาณสี่สิบ สี่สิบบาทสี่สิบห้าบาท ขวดหนึ่งก็ใช้กันไป โอ้ใช้เป็นปีแหละงานชำนะเพราะว่าจริงๆเราใช้ชำก็อย่างชำอันนี้เราก็ฝาหนึ่ง ไอเนี่ยฝาหนึ่งผสมน้ำประมาณลิตรหนึ่งก็ได้ครับแค่นั้นเองแล้วก็แช่แช่มาสักชั่วโมงหนึ่งเนาะหรืออีกสูตรหนึ่งก็คือใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ผสมกับกะปิ กะปิเนี่ยมันจะมีไซโตไคตินมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ในกะปิเราเนี่ยมันจะเป็นตัวเร่งราก เพราะนั้นบางคนอย่างที่ผมเคยทำเนี่ยผมจะใช้น้ำมะพร้าว ผสมกะปิมาก่อนนะตอนฝรั่งขาย เราก็จะใช้น้ำมะพร้าวผสมกะปิ ไอ้กะปิเราเนี่ยผสมผสมใส่ขวดเลยเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ใช้พู่กันไปป้ายพอเราไปคว้านกิ่งเสร็จแล้วก็ใช้กะปิเนี่ยป้าย แต่นี่พอถ้าเป็นเป็นมาจุ่มเนี่ย มันมันมันทำอย่างนั้นมันก็คงลำบากเนอะเขาก็เลยใช้เป็นรู้สึกเป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช้ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ผสมกะปิ ก็ผสม อาจจะผสมเป็นอัตราส่วนตามใจชอบแล้วกันเนาะแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมน้ำแล้วเราก็เทแต่ผมเนี่ยชอบไอ้นี่ดีกว่า <laughs> วิทยาศาสตร์แน่นอนดี <laughs> เนาะเพราะว่ามันไม่ต้องไป ไปอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเราขี้เกียจไปซื้อ เราจะประหยัดในครัวเรือนเรามีอยู่แล้วเราอาจจะซื้อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เอา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มาสักฝาหนึ่งผสมกับกะปิ กะปิสักนิดนึงแล้วก็คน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 เสร็จแล้วเราก็เทผสมน้ำไปน้ำหนึ่งลิตรอย่างเงี้ย แล้วก็แช่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วก็ เราก็เอากิ่งเนี่ยที่แช่เนี่ย พยายามตัดให้เป็นฉลามตัดให้เป็นปากฉลามครับ เอาปากฉลามในเวลานั้นเราก็เสียบ เสียบใส่ถุงที่นะครับ อาจจะเป็นถุงละ ถุงละสองกิ่งหรือถุงละกิ่งกันแล้วแต่เราถ้าเรากันเหนียวก็ประมาณถุงละสองกิ่งก็ได้ครับเพราะว่า ปลูกต้นทองอุไรเนี่ยมันเราต้องการทรงพุ่มอยู่แล้วเป็นพุ่มแล้วเวลาออกดอกมันจะสวยเนาะอันนี้ก็ แชร์ไว้สำหรับ แชร์ไว้สำหรับเพื่อนๆเนาะเผื่อใครสนใจที่จะปลูกต้นทองอุไร แล้วเอาไปไปปลูกโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อเขาก็หลายตังค์อยู่นะต้นหนึ่งก็ประมาณห้าบาทสิบบาทแล้วแต่แล้วแต่ความความใหญ่โตเนาะ การที่เกิดเราชำเราต้องการปริมาณเยอะก็แนะให้ชำแต่เกิดเราต้องการปลูกต้นสองต้นก็ อาจไปซื้อตามตลาดนัดก็ได้ครับตลาดนัดที่เขาขายพวก กิ่งพันธุ์อะไรพวกนี้ก็มีขายอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดเราปลูกปริมาณเยอะอย่างผมเนี่ยลงทีสามร้อยต้นอย่างเงี้ยปลูกซ้ายขวาเลยตลอดแนวอย่างเงี้ยมันใช้ปริมาณเยอะแล้วก็ใช้วิธีชำมาดีกว่ามันก็จะประหยัดครับ เนาะวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เผื่อ ใคร เอาไป คิดว่าอะไรเป็นสาระเป็นประโยชน์เนาะก็นำ นำไป ไปลองทำดูเนาะทำดูก็สนุกดีและอย่างหนึ่งก็เป็นการประหยัดแล้วก็จริงๆการชำลักษณะนี้เราสามารถชำได้หมดนะ กิ่งพันธุ์ต่างๆเนี่ยชำได้หมดเลยเรามีกิ่งพันธุ์อะไรที่มันสามารถชำต่อยอดได้โดยวิธีการชำเราก็สามารถเอามาชำได้เนาะ ชะอมก็ได้เนาะ ส่วนข้างหลังเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเป็นแนวที่ผม ผม เป็นที่เพาะ เพาะพันธุ์ละ <laughs> พวกชำพวกตอนอะไรพวกเนี้ยตัวนี้มันจะอยู่ใกล้ๆบ้านไงเวลาเรา เราไปปลูกในสวนเสร็จเวลาเราตัดมา ส่วนใหญ่เราก็จะทำตอนเที่ยงตอนบ่ายหลบหลบอากาศร้อนๆเนอะเราก็จะมาทำที่เนี่ยครับก็จะมีกระบะผสมดินอะไรพวกเนี้ย เนาะก็โอเคครับ ก็แชร์ไว้สำหรับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับจากสวนคหปติรัตนะครับผม